วันนี้นะคะกิมมีข่าวดีจะมาบอก ใครที่รอคอยโปรดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์กลับมาแล้ว ดีใจอ่ะ เป็นเซลล์เองดีใจเลยค่ะลูกค้ากับแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งเนาะมีมาทีเนี่ยก็แค่เดือนเดียวด้วยนะลูกค้าหรือจนกว่ารถจะหมดรถมันมีจำนวนจำกัดเนาะแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นดีๆมาบอกไม่พอ ยังมาส่อง พามาส่องรถเจ้าของที่มีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ กับ Revo D นะคะ ใครที่เป็นสาวก Revo D Prerunner นะ กลับมาแล้วกับโปรดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกรุ่น เป็นได้หมดอะตระกูล Revo อะแต่ต้องรีบแล้วไม่มีจำนวนจำกัด ล่าสุดตัว Z Edition เหลือน้อยมากนะดิวเหลือประมาณไม่ถึงเจ็ดคันเลยมั้งมันน้อยอะแต่คันนี้ยังมียังมีอยู่ต้องใช้คำว่ายังมีอยู่ แต่โดยที่บอกเซลล์คนนี้เขารับจองทุกวันขายดีไงเสร็จปุ๊บก็คือมันต้องรีบจริงๆ อย่างคันนี้น้องวิษณุว่า fast มากเลยนะมาแบบเร็วมากสองสัปดาห์เองนะมารับรถเลยจากระยองนะคะคันนี้กิฟพาส่องนะคันนี้รุ่น Mid เกียร์ออโต้นะคะ สีขาว Super White Two นะคะ หน้าหล่อแบบนี้เลย สวยมากนะคะอันนี้รถ standard ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะลูกค้า ยังดูดีขนาดนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ราคาตัวรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่าแต่ถ้าเป็นสี grey นะคะ metallic นะคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ เจ็ดพัน บาทอ่าจะเป็นตรงนี้นะคะ สีขาว Super White Two เนี่ยสวยนะคะ ดูหน้าเป็นหน้า Rocco แล้วรุ่น Mid นะ ไฟหน้า แอล อี ดี มีอ่าตัวไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์ สอง จุดนะคะ ในส่วนของด้านหน้า กิฟพามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อมาให้แบบนี้หล่อๆอย่างนี้เลย ล้อแม็กเป็นลาย two-tone ขอบ สิบแปด นะคะ สวยๆ แบบนี้ประกบยางมาให้นะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ล็อตนี้เป็นยางมิชลินนะคะ ลูกค้าล้อคือล้อใหม่ยางใหม่ คันนี้เพิ่งผลิตนะ เพิ่งผลิตเสร็จเมื่อวันที่ สิบสอง เดือน สอง วันนี้เราเราอยู่ สอง สัปดาห์ ลูกค้ามารับรถเลยวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิว ยี่สิบสอง สิบ วัน ลูกค้าได้รถเลยนะคะ ตัวนี้กิ๊บแถมฟิล์มพานามิกให้คิ้วกันสาดกิ๊บติดตั้งให้ ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่พอลูกค้ากิ๊บแถมของแถมตามนี้ให้อีกนะ ตัวรองประตูมือจับเลือกได้ Kevlar โครเมียมอยากได้แบบใสบอกกิ๊บได้เลย คันนี้น้องวิษณุเลือก Kevlar นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีบันไดข้างมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะ กิ๊บย้อนตรงนี้นิดนึงกระจกมองข้างเขาสวยมากลูกค้าเป็นโครเมียม ตัดกับตัวไฟเลี้ยวไม่พอเป็นสีดำด้านมาให้ด้วย คือลูกเล่น detail ดีมากเลยขาวตัดดำดีจังเลยคันนี้ไอ้นะ ตัวยกสูงพับกระจกได้ไหมไม่ได้อ่ะพับได้แต่ว่าแต่เวลาล็อกอะค่ะลูกค้า เวลาจะล็อกรีโมทอะพับ auto ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวต้องไปกดกันประมาณนี้แต่สะดวกสบายเดี๋ยวกิ๊บพาพาสองพาสองตัวนี้ด้านหลังนะคะ เช่นเดิมค่ะรถล้อนะคะ ที่มีมาให้แล้วคือล้อ สิบแปด เต็มซุ้มแบบนี้คือเอาง่ายๆคุณยังไม่เปลี่ยนแม็กอะเดิมๆจากโรงงานก็เท่อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอัปเกรดนะ อยากเปลี่ยนนะ เป็นแม็กจะขอบพี่ต้อมใส่ขอบอะไรยี่สิบ ยี่สิบป้าของพี่ต้อมอ่าลูกค้าเลื่อนดูคลิปพี่ต้อมได้นะ อันนี้นะคะอันนี้ยังไม่ได้อัปเกรด standard โรงงานคือ คือสวยแต่ถ้าลูกค้าแบบอยากแบบแต่งแม็กบอกกิ๊บได้นะ จัดให้ในโปรคือรถป้ายแดงก็ไม่เหมือนเดิมกิ๊บจัดให้ครบตั้งแต่จบออกจากในโชว์รูมเลยนะคะ เพราะอะไรที่กิ๊บอยากจัดให้ครบตั้งแต่ในโชว์รูมนะ คือมันได้การรับประกันด้วยกิ๊บดูแลให้เลยนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะ Revo D Prerunner เป็นช่วงล่างแบบ Super Flex มาแล้วนะคะ ก็คือเขาเคลมเลยว่านิ่มสบายกินไอติมเนี่ยยังไม่หกลงเลยนะคะ ด้านหลังค่ะดูกันแบบเต็มๆเลย ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ มีกล้องมองหลังให้มีเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดแบบนี้และกันชนท้ายมีให้เรียบร้อยนะคะ ด้านใต้ล่างนะคะกิฟแถมเป็นในส่วนของ ปลายท่อและล็อกยางอะไหล่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่า ลูกค้ากิฟต้องสะดวกสบายเท่านั้น ได้ดอกเบี้ยโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่พอนะลูกค้าต้องได้อะไร ตัวผ่อนแรงกระบะท้ายมีให้แน่นอนค่ะ ทุกคันที่เป็นลูกค้ารถกระบะกิฟนะคะกิฟเนี่ยคือจะแถมให้ทุกคันเพื่ออะไร คุณลูกค้าดูสองปลายนิ้วก็ง่ายในการใช้งานนะคะอย่างนี้อ่าแค่นิดเดียวเองไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคือปิดง่ายสบายด้วยตัวคุณเอง กระบะ liner กิฟติดข้างให้เรียบร้อยนะ จากโรงงานนะคะเดี๋ยวกิฟจะพามาดูในส่วนของภายในค่ะ ภายในด้านหลังก่อนนะคะ ภายในด้านหลังตัวนี้นะคะ เบาะหนังมาจากโรงงานแล้วสำหรับรุ่นมิดนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินเส้นด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่งานนี้มาดิวเนาะอย่างว่าเนาะมันมาจากโรงงานเนาะอะไรที่ standard อะค่ะมันก็เป๊ะอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ มีให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนภายในด้านหน้าของรุ่นมิดเกียร์ออโต้นะคะ เปิดมานะคะ ลูกค้าเราเจอก่อนเลยเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังสวยๆแบบนี้ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะอ่าได้หน้าจอนะคะ แบบ touch screen แบบนี้นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นตำแหน่งของปรับระดับปรับแอร์นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ eco mode power mode ให้ครบเลยอ่าสวยงามมาก ดูงานเบาะนะคะพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนะลูกค้า อันนี้ใหม่นะคะ ลูกค้ากิฟรอรับรถแล้วนะคะ วันนี้มาจากระยองเลยน้องวิษณุนะคะ คือแบบกลิ่นใหม่ออกมาเลยค่ะ ตัวปรับเบาะไฟฟ้ามีให้ฝั่งคนนั่งนะคะสำหรับรุ่นมิดเนาะตัวนี้ยังไม่พอค่ะ ตัวยกสูงเนี่ย Prerunner จะได้ตัวพับกระจกไฟฟ้าด้วยตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแต่ว่าไม่พับออโต้นะ ด้านหน้านะคะกิฟไม่พลาดกิฟแถมเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงให้ลูกค้าด้วย ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้ของแถมก็ได้อะไรจะน่าอิจฉาขนาดนี้กิฟไม่อยากเกิดเป็นเซลล์แล้วกิฟอยากเกิดเป็นลูกค้านะจริงๆแล้วอ่ะโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าค่ะตัวนี้นะคะ มีให้เรียบร้อยเลย คือคุณแค่ปลายนิ้วอ่ะกดตัวเปิดอ่ะมันเด้งขึ้นให้คุณเลยนะคะ คุณลูกค้าคือไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องเหนื่อยแบบเฮ้ยใช้ที่ค้ำเกี่ยวบางทีกิฟเนี่ยตัวไม่ถึงต้องเกี่ยวไม่ต้องเกี่ยวเอาแค่นี้พอ เรียบร้อยแล้วค่ะกับรุ่นนี้นะคะ Revo D นะคะ Prerunner นะสี่ประตูรุ่นนี้สีขาว Super White Two นะคะ รุ่นมิดนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยได้ออปชั่นแบบนี้ อย่าพลาดนะโปรดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์กิฟจะบอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆ แล้วรถมีจำนวนจำกัดด้วยดิวรีบเอาลงเลยนะคลิปเนี้ยเอาด่วนๆเลยนะ อยากให้ลูกค้าได้โปรนี้จริงๆ ดีใจค่ะ เน้นย้ำนะคะ โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด กุ๊บกิ๊บรับสายค่ะ ยินดีดูแล รถได้ไวนะคะ แล้วก็สัญญานะคะ เซ็นถึงที่ส่งมอบรถจริง ๆ ถึงที่ด้วย แต่ช่วงนี้ลูกค้ามาหากิฟเยอะค่ะ กิฟดีใจค่ะ ยินดีดูแลอ้อกิฟนะคะ อยู่ที่โตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์นะคะสำนักงานใหญ่วังน้อยนะคะ ลูกค้าจะมาจากทิศเหนือใต้ออกตกมาได้หมดนะคะ มาที่นี่เลยโอเค ยินดีดูแลนะคะ อย่าพลาดนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ลุยค่ะ